สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสครับได้ผ่านเข้ามา วัดครับผม วัดป่าโนนพระศิลามงคลครับ ทางเขาวัดครับผมยังเป็นขี้หินแดงอยู่พี่น้อง นี่ครับนี่เป็นขี้หินแดงอยู่ เป็นวัดป่าครับวัดป่าสิยังไง ป่ากันยังหลายอยู่ครับผม เนี่ยครับทางเขาวัดเพิ่น ห่างจากตัวอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองกุชินารายณ์ครับ ห่างจากอำเภอเมืองอยู่ประมาณ3 กิโลครับผม จากตัวเมือง กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม ห่างออกจากตัวเมืองมา3 กิโลครับ กติมาพอวัดเนี่ยครับวัดป่าโนนพระศิริมงคลพี่น้องเลยเป็นวัดเพิ่นเปิดเพิ่นตั้งใหม่ครับผมเป็นประมาณตั้ง5-6 ปีแล้วครับ นี่ป่าใหม่ยังอะไร ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง พระเพิ่น จำพรรษาอยู่องค์เดียวครับ พระอาจารย์เพิ่นอยู่องค์เดียว อยู่วัดนี่แหละวัดป่านี่แหละครับผมเป็นสายหลวงปู่ชาครับผม เพิ่นอยู่สายเดียวกันครับครับไม่ลูกศิษย์หลวงปู่ชาครับ ต้นดอกโมงมังนัดป่าครับงามดีบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเพิ่นว่า พระอาจารย์เพิ่นจวดจ้าจ้าดูครับ ก็มานี่ผมมีโอกาสได้มา ปรับปรุงศาลาจังหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นอยู่พูดองค์เดียวครับ ได้เวลาเพิ่นกวดใบไม้เพิ่นก็กวด จวดจาดจุดจาดแล้วครับผม พระอาจารย์เพิ่นอยู่องค์เดียว สันเขาคาบเดียวนะครับ นี่ยังเป็นป่าครับดอนนี่ดอนเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดปวกนี่ หลายครับนี่เฮ็ดปวกเฮ็ด ไข่เฮ็ดหยังครับมีสมปีเฮ็ดครับแล้วฤดูกาลออกวัตถุแนวครับอยู่นี่ป่านี่ ป่าเห็ด ป่าเห็ด นี่ครับ วัดกะเฮากะสิพัฒนาครับว่าท่านได้ไป วนโดนว่าท่านโดนครับผม4-5 ปีละละ นี่ไผ่สีสุกเพิ่นกันงาม แปลนมาลาอยู่ กอบางไงอยู่ครับ ลำต้นมัน เพิ่นออกกำลังกายยามกลางเว้น กวดใบไม้ ผมพาย่างเลาะเบิง พระอาจารย์อยู่จักปีแล้วครับนี่ ไอ อยู่จักปีแล้วอยู่นี่ 62 2 กุมภา 62 6 ปี ได้อยู่6 ปีแล้วพี่น้อง นี่น้องไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อ กุดเพิ่นกันหลายอยู่ครับผม แต่เพิ่นอยู่องค์เดียว เงียบสงบครับได้ยินแต่เสียงนกพี่น้อง ต้นมะขามกับต้นใหญ่ นี่เป็นป่าครับป่ายังยั่งอยู่ ต้นจำปากับต้นใหญ่ครับ แม่ตะเคียนทองสาธุ ต้นตะเคียนครับ นี่ต้นจำปาพี่น้อง ต้นจำปาใหญ่ แต่มันโกนครับคันว่าโกนก็สิเลื่อยได้อยู่ครับพี่น้องเลย โอ้บ่โกนพี่น้อง แน่นอยู่ ต้นจำปา ต้นดอกจำปา ไอ้ ต้นมะม่วงครับต้นตะเคียนมันต้นใหญ่ครับ ไม้ตะเคียนเพิ่น ต้นไม้ดู พวกต่อพวกแตนก็หลายครับจักมาอยู่อย่างเดียวมาอยู่นี่ครับผม หลายห้างนี้ครับต้นอยู่ต้นขามต้น โอ้นะ อู้นกุดหนึ่งครับ ว่ามีผู้อยู่นะครับผม เพิ่นมีองค์เดียวครับเพิ่น กวดจัดจัดอยู่นี่ เจ้าอาวาสเพิ่นอยู่องค์เดียว ว้าผมพาเบิ่งห้างตอน หูว่าเป็นวัดมาอยู่เลยเลยครับ มาอยู่ต้นขามเหรอครับนี่ พี่น้องเห็นว่าตอนนี่ พระอินทร์ขาวครับพี่น้อง นี่ศาลาเพิ่น เบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อหูว่าเป็นวัดมาอยู่นี่เลยครับนี่ เดี๋ยวผมสุนั่นนะเบิ่งนี่ครับห้างต่อพี่น้อง นี่ครับ ห้างต่อพี่น้อง บินเขาบินออกเนี่ยครับ คนกันยางหลอดไปหลอดมาครับ กับเป็นตาย่านอยู่ดอกครับผม ขันยางสิ้นแน่ก็คือสิ บ่เห็นมันเป็นหยังครับ ต่อใหญ่นะครับมันห้างหน่อยได้มันก็อันนั้น มันก็จอ พี่ห้างหนึ่งครับผมเห็นอยู่ห้างหนึ่งอยู่เสนอ แต่เด้อ ห้างนี้ก็ห้างใหญ่อยู่ครับ นี่ห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างต่อ เอ้าผมสีแง่งเลยเด้อ นี่ห้างหนึ่ง ต่อมาใส่ครับน้ำต้นมะขาม โอ้ยเสียงนกไหม นี่พี่น้อง เห็นว่าเนาะเดี๋ยวแย่งอีกด้านหนึ่งก่อน พี่น้องเห็นว่าเนาะ นี่ครับห้างนี่ห้างนี่ นี่ครับห้างต่อนี่ตัวหนึ่งมันย้อนแสงครับว่าใครเห็น มันอยู่สูง มันย้อนแสงจังหน่อย ทางที่สิเห็นว่าพี่น้อง มันเป็นห้างต่อพี่ห้างหนึ่งห้างก็ใหญ่คือกันนะครับ มันหลายห้างครับ เสียงนกกับวกวกเวกเวก ศาลาเพิ่นก็กำลังสร้างใหม่ครับ สร้างใหม่ เฮากับแล้วพี่น้อง เสาใหญ่ๆบ่เป็นเสาใหม่นะครับเป็นลายใหม่ครับ เป็นลายใหม่ซื่อๆ แต่เป็นปูนพี่น้อง โอ้ฟังเสียงนกพี่น้อง นกจุกๆจากๆอยู่ นี่หอดกระต่ายป่าพี่น้อง เบิ่งผ้าเบิ่งกระต่ายป่า นี่อยู่ในนี่แหละครับกระต่ายป่านี่ โอ้ตาเริ่มมองแล้วนคือนอนสำบายเลย เบิ่งกันนะ พี่น้องเห็นว่ากระต่ายป่า ห่วย โอ้ นอนอยู่กอกล้วยครับปลาดอกเกด มีกระต่ายป่าครับมีสองตัวพี่น้องตัวหนึ่งมันหาว่าพอ มันแลนอยู่นี่เลาะนี่อยู่ ตัวหนึ่งหาบ่พอครับ โอ้ยังเป็นปลาอยู่พี่น้องเสียงนกแตกแซวแซวอยู่ ร่มรื่นสงบเงียบดีครับ วัดป่าเพิ่น ศาลาเพิ่นเขาก็สร้างใหม่อันนี้กำลัง ต่อออกมาครับ ตั้งเสาต่อออกมา ศาลาก็เห็นก็แหลกใหม่ๆ นี่ต้นยุ่งพี่น้อง ต้นยุ่ง ต้นตาลต้น ดูใหญ่ ต้นมะม่วงป่า ไก่ห้างตอนะฮะ เนี่ยครับ ตอนี่ก็ได้จากป่านี่นะครับนี่ ห้างมันสีใหญ่ซ้ำนี่ครับผมนี่ หอยโอนต้นนี่เตียนนี่มันห่างแล้วเพิ่นเอามานี่ นี่ห้างตอ เพิ่นว่าแขนไว้นี่ เพิ่นได้จากป่านี่ละมา อันนี้เป็นพญานาคของเพิ่นพญานาคดำครับ ทินพญานาคดำ แต่ยินแต่เสียงนกพี่น้องเงียบสงบดี ต้น มะม่วงป่าพี่น้อง มะม่วงป่าไงครับ เข้าไปในป่าบ่องเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดออกหลายครับ ชาวบ้านก็มาลอยเข้ามาเรื่อยอยู่ครับเขตอภัยทาน <laughs> เพิ่นเบิ่งบ่ทั่วถึงเพิ่นอยู่องค์เดียว อันนี้ใส่ ต้นอีกระพุกครับพี่น้อง สักลูกสักลากอยู่ เห็ดก็บ่ได้ปลูกนะครับมันเกิดเองมันเป็นป่า ต้นไม้ใหญ่ก็ยังอยู่ครับ ทางเป็นหนทางลัดไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ต้นมากต่อเผิงครับหลาย คันว่าเป็นวัดมาอยู่น้ำรถครับ ก็สร้างห้างสร้างนั้นอยู่ วัดเพิ่นอยู่พุทธอยู่องค์เดียวครับสะอาดครับพี่น้อง บ่หกครับเพิ่นก็กวาดยังเว้นเพิ่นมีเวลาเพิ่น เขียนป้ายปฏิบัติไว้ครับบ่ายโมงบ่ายสองเพิ่นเริ่มกวาดครับ เริ่มกวาดใบไม้ใบหยังครับ ตัวเพิ่นกวาดหอดออกทางออกตรง ต้นไม้ใหญ่ วัด กำลังปรับปรุงกำลังสร้างครับพี่น้อง ญาติโยมกับว่า ท่านหูจักหลายมันใดครับ ส่วนมาก อยู่แถวอำเภอแหละครับผม เพิ่นอยู่ องค์เดียวเพิ่นก็เลย พออยู่นี่แหละครับ ศาลา องค์ใหญ่ ข้างหลังเนี่ยติดธงหน้าครับ ตัวนะ ติดธงหน้าพี่น้อง เขียวจุ่มคุ้มอยู่เทศหน้าข้างหลังนี่ โอ้นกกดลอยหรือว่านกกระปูดนะครับหุ่นห้อยโกนไม้อยู่หุ่น นี่อ้อยดำนะครับอ้อยดำ โอ้ธงหน้าครับพี่น้อง ติดกันกับธงหน้าครับ เถียงหน้าครับมีครับนี่เถียงหน้าติดกัน เป็นศาลาวัดครับเถียงหน้า เอ้ยห้างต่อคนใดแล้วไม่ป้าเลยครับคนใดมานี่ ห้างต่อ ใดมาดนแล้วครับ มันอยากแตกล่ะ มันห่างมันกับพ่อแขนหน่อยยังสี่ละครับผมปล่อยมันใหญ่ กำลังปรับปรุงพี่น้อง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆลองเบิ่ง นี่งานโยมเพิ่นก็มาซอยกวดอยู่ครับผมนี่ ผมก็มาหันขี่มอไซค์จาดตรงนั้น มากวดซอยปูพระอาจารย์มันกวดอยู่ไวๆอยู่แข็งแรงครับ เพิ่นแข็งแรงดี พระประธานครับพี่น้องเขามาศาลา กันห้องก็เฮ็ดใหม่ๆครับมันก็มุ่งแล้วครับ พระแก้ว พระแก้วนาคปกพระบท มากราบไหว้ครับผม วัดนาอยู่ครับเงียบสงบ นนวิวทิวทัศน์กับทงหน้าครับ โอ้ทางคน ต้นใหญ่ๆเป็นปูนนะครับ ปูนไล่ต้นใหม่ครับ แต่ว่าคือต้นใหม่อีหลีพี่น้อง มันคือคักคือเนี่ย เป็นไล่ต้นใหม่ อันนี้ปรับปรุงน้ำครับฝนมันตกมันสาดเขาว่าครับกำลังเฮ็ดกำบังพี่น้อง เฮ็ดกำบัง ฝนมันสาดเข้ามาในศาลาพี่น้อง ได้เฮ็ดใหม่